แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ยิ่งจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกัน เธอโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจัง แฟนใหม่เธอในด้วยคอจะคุ้นไหลเหมือนกับคนที่เธอบอกไม่มีอะไรต้นนุนเลยบางก็บอกเพื่อนบางก็บอกคนคุ้นเคยแต่พอเลิกกับฉันและคบกันฉันแทบสุดเลยในบอกว่าฉันคิดมากไปบอกกับฉันว่ายังงี่เง่าได้ไหมทำเป็นยืนยันไม่เชื่อให้ฉันลองพิสูจน์ฉันเลยตอนท้ายกลายเป็นฉันที่คิดถูก
ทำเป็นเล่นเบอร์ใหญ่คือเซ็งใส่หน้านิ่มพร้อมกับคำพูดคมคมเอาไว้คมบ้าจริงเธอบอกว่ากล้าสาบานต่อหน้าฟ้าหน้าอินสรุปเขากลายเป็นแฟนใหม่เอาชาสันเบรกแทบหน้าทิมตอนแรกนี่แทบไม่เชื่อด้วยสายตาเห็นบอกจะอยู่คนเดียวแต่โทรศัพท์อยู่ดีๆกลายเป็นไถนาไม่รู้ต้องเรียกเธอว่าอะไรให้เป็นฉายานั่นก็พี่นี่ก็น้องแม่เธอไปคลอดตอนไหนมาวะ
แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ยิ่งจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันเธอโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจัง ใช่คนนี้หรือเปล่าคนที่เธอบอกกับฉันว่าไม่มีอะไร
ใช่อะเปล่าวะ
ใช่คนนี้หรือเปล่าคนที่เธอบอกกับฉันว่าฉันคิดมากไป และยังไงมันเป็นอย่างนั้นมันบอกกูว่าไม่ใช่แต่มันไปงอยไปเงือกับเขาพามพันแน่ๆอย่างนั้นอย่างนี้กูถามว่าตอนนั้นแหละและมันก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้โอเคครับ ใครก็ได้ช่วยเล่าที่คิดว่าจะเลิกเป็นความผิดเราถูกไอ้แฟนเก่ากูเศร้าฟรีจะว่าปนอบ่ฮักแต่ว่าเขาไม่ใช่คนที่เธอเลิกกับเต้าน่ารักอย่างเราไปคบไอ้เต้านะ
แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร
ยิ่งจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกัน จะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจังแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ยิ่งจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกัน จะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจัง